สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบเจอกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูปูจุฑามาศศรีรันก็มาแบ่งปันนะคะ วิธีการวาดรูปนะคะทอมครูซด้วยสีไม้นะคะ ใน part 2นะคะมาต่อกัน part 2นะคะครูก็จะร่างภาพ ระบายสีไป บ้างแล้วนะคะเพื่อให้ ออกมาอย่างรวดเร็วนะคะต่อไปเรามาระบายสี เนื้อกันนะคะ ที่ใบหน้าของทอมครูซกันนะคะด้วยสีไม้นะคะ เป็นการวาดแบบ ง่ายๆนะคะใช้เวลาอย่างรวดเร็วนะคะ ลักษณะการเกลี่ยสี blend สีนะคะคือเกลี่ยสีให้ เข้าด้วยกันนะคะอาจจะใช้เทคนิคทิชชู่ก็ได้นะคะในการเกลี่ยนะคะ ในการเกลี่ยให้เรียบเนียนนะคะ ก็อาจจะใช้ ทิชชู่ช่วยนะคะอันนี้ครูจะใช้สีนะคะของ The Wen นะคะ รู้สึกว่าจะ ราคาค่อนข้างสูงหน่อยนะคะของ The Wen เนี่ย ก็ลองซื้อมาใช้ดูนะคะ นี่นะคะก็ ใช้กระดาษทิชชู่นะคะถู ให้ แบบเกลี่ยนะคะเกลี่ยให้เนียนนะคะหรือว่าจะใช้ นี้ก็ได้นะคะ blender ของ The Wen นะคะใช้เกลี่ยสีนะคะให้เรียบเนียนนะคะ ครูจะใช้สีชอล์กช่วยด้วยนะคะ สีขาวนะคะ ไม่ค่อยขึ้นมาเท่าไหร่นะคะ ช่วง เงาจมูกนะคะ รู้สึกบุ๋มไปเลยนะคะ ค่ะแล้วก็ระบาย ด้วย สีเหลืองนะคะสีเหลือง ช่วงที่เป็นเงานะคะ ระบายสีเหลืองไปให้ทั่วก่อนเลยก็ได้ค่ะ จะได้ เต็ม พื้นที่อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ใช้สี น้ำตาลนะคะน้ำตาลตรงนี้นะคะ ระบายช่วงรอย ลักยิ้มนะคะรอยยิ้มนะคะรอยย่นนะคะ <laughs> แล้วก็ระบายช่วงนี้นะคะ ให้เข้มขึ้นนะคะเหมือน แสงเงานะคะผลักแสงเงานะคะใช้นี้เกลี่ยก็ได้นะคะหรือว่าจะใช้อันนี้ก็ได้นะคะเบลนนะคะเห็นไหมคะ สีมันก็จะเรียบเนียนยิ่งขึ้นนะคะเวลาเราใช้อันนี้เกลี่ยนะคะ แล้วก็ใช้สี สีแดง น้ำตาลแดงนะคะ ช่วย เพื่อให้ จมูกนะคะ ดูโด่งขึ้นนะคะ ระบายผักน้ำหนักขึ้นมานะคะ ต่อไปเรามาร่างทรงผมกันนะคะ ทรงผม นะคะ ใช้ ดินสอ ในการ ร่างนะคะ ใช้สีดำนะคะ สีดำลงไปก่อนก็ได้นะคะ ลงเป็นพื้นๆไปก่อนนะคะ แล้วก็เว้นช่วงขาวไว้ก็ได้ค่ะ ช่วงไหนดำแล้วก็เน้น นะคะ ระบายอย่างรวดเร็วนะคะ ช่วงไหนดำก็เน้นเข้มไปเลยค่ะ ระบายด้วยสีดำเป็นผมนะคะ มีเส้นผมจะแบบชี้ขึ้นหน่อย นะคะ แล้วก็ ลงมาช่วงนี้นะคะ ก็ระบายเข้มไปเลย ช่วงนี้ก็จะเป็นสีออก ส้มๆแดงๆนะคะ ขมับนะคะ ระบายทับเน้นขึ้นมาหน่อยนะคะ ช่วงขมับ หวังว่าจะ อยากวาดสีไม้กันบ้างนะคะ สไตล์ครูปูนะคะ แบบรวดเร็วทันใจนะคะ แบบ ระบายอย่างรวดเร็วนะคะ ง่ายๆนะคะ ดูแบบสบายๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นผมออกมานะคะ เราดูทิศทางของเส้นผมนะคะ แล้วก็ เราก็ระบาย ตรงนี้จะเป็น ผลักน้ำหนักขึ้นมานะคะ เป็นเงานะคะ ครูก็มาวาดให้ดูเพียง ต่อคลิปนะคะ ก็วาดเสื้อของเขาหน่อยนะคะ ระบายแบบอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะเป็น เครานะคะ เครา ก็ระบาย ทับด้วยสีดำลงไปนะคะ เพื่อให้ เกิดมาเป็น ดูแบบ รอยเคราเขียวๆนะคะ ระบาย ช่วง หูนะคะ แล้วค่อยมาผลักน้ำหนักอีกทีหนึ่ง ใช้สีเหลืองนะคะ สีเหลืองตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เน้นขึ้นมานะคะ ตรงเบ้าตานะคะ เน้นเป็นสีเหลืองขึ้นมานะคะ ตรงนี้เป็นสีเหลืองเหมือนกันนะคะ ตรงใบหน้าเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็มีรอยสีแดงนะคะ ตรงนี้เป็นรอยสีแดงนะคะ เน้นขึ้นมานะคะ ระบายอย่างรวดเร็วเลยค่ะ จะได้ฝึกข้อมือนะคะ ให้แข็งแรงนะคะ ทอม ครูซของครูปูเป็นยังไงบ้างคะ ออกมา เป็นที่ถูกอกถูกใจของบรรดาแฟนคลับหรือยังคะ ก็ลองดูนะคะ ลองฝึกกันดูนะคะ คือ ก็ครูปูจะอธิบายให้ฟังนะคะ เวลาเราวาดรูปคนเนี่ย ถ้าเรารู้จักนะคะ โดยเฉพาะ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของครูปูนะคะ ถ้าเรารู้จักเขาตัวเป็นๆนะคะ เราได้เห็นเขาบุคลิกลักษณะตัวเป็นๆของเขาจริงๆอะนะคะ ครูปูจะถ่ายทอดจากเวลาวาดรูปเขานะคะ ต่อให้เอารูปถ่ายมาครูปูก็จะวาด จาก ตัวจริงของเขาอะนะ นึกออกไหมคะ คือแบบว่า ครูปูจะ เหมือนกับว่าไม่ได้วาดจากรูปถ่าย เพราะเราได้รู้จัก ตัวตนของเขาแล้วนะคะ แต่ทอม ครูซนี่ครูปูไม่ได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงนะคะ ไม่ได้เคยเห็นตัวเป็นๆของเขานะคะ แต่หมายถึงครูปูดูรูปเขามานานนะคะ ตั้งแต่สมัย นู่นนะคะ หลายสิบปีใช่ไหมคะ เราเห็นภาพเขาบ่อยๆเนี่ย มันก็ประทับในจิตใต้สำนึกได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ ซูเปอร์แมน อะไรนะ ไม่ใช่ซูเปอร์แมนสิคะ สไปเดอร์แมนที่ครูปูวาดนะคะ อันนี้ไม่ใช่ข้ออ้างเลยนะคะ คือครูปูเพิ่งมารู้จักเขาปี2ปี ไม่กี่ปีเพิ่งมาเห็นภาพเขาแล้วก็ไม่ได้เห็นบ่อยด้วยนะคะ ทำให้ครูมันรู้สึกว่า มันไม่เข้าไปในจิตใต้สำนึกของเราอะนะคะ พอเรามาวาดนะ มันก็จะยากขึ้นนะคะ อันนี้มันเป็นความคิดส่วนตัวของครูปูนะคะ ไม่รู้ว่าใครจะเป็นเหมือนครูปูบ้างหรือเปล่านะคะ คือแบบว่าเราเห็นหน้าทอม ครูซนะคะ เวลาเราเปิดนิตยสารแฟชั่นหรือว่าหนังสืออะไรดูเนี่ย เราก็จะเห็นเขาบ่อยๆอ่ะ พอเราเห็นเขาบ่อยๆ มันอาจจะประทับในจิตใต้สำนึกใช่ไหมคะ แล้วพอเราวาดเราก็จะถ่ายทอดออกมา ได้ง่ายขึ้นนะคะ ครูปูเชื่ออย่างนั้นนะคะ อันนี้ก็เลยอยากอธิบายให้เข้าใจกันว่า ทำไมวาดสไปเดอร์แมนออกมาแบบ งงๆนะคะ งงๆค่ะ เพราะอีกอย่างหนึ่งรูปที่เลือกมาวาดนะคะ ก็อาจจะยังไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่นะคะ แสงของตาก็จะแบบ สะท้อนนะคะ ซึ่งเป็นการวาดยากมากเลยนะคะ แสงของตาสะท้อนนะคะ คือ เลือกรูปมาวาดแล้วมันยากนะคะ ก็จะทำให้เราวาดออกมา ได้ไม่ค่อยจะใกล้ หรือเหมือนเท่าไหร่นะคะ แต่ทอมครูซนี่ครูปูดูมาตั้งแต่ Top Gun นะคะ ที่เขาแสดง Top Gun ใช่ไหมคะ ยังเคยเอารูปเขามา แปะเลยนะคะ ก็คือเหมือนกับเราได้ดูทุกวันทุกวัน แล้วก็มันก็ประทับในจิตใต้สำนึก อันนี้สำคัญนะคะ เรื่องจิตใต้สำนึกนะคะ ครูปูเลยเข้าใจว่าสิ่งที่เราเสพ สิ่งที่เราดูนะ มันประทับไว้ในจิตใต้สำนึก แล้ววันหนึ่งนะคะ เราก็มาถ่ายทอดออกมานะคะ เป็นภาพนะคะ อันนี้ก็เหมือนกับว่าเรา ดูเขามาตลอดนะคะ อันนี้ครูปูไม่ได้พูด เกินจริงนะคะ แต่ว่าครูปูมีความรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะ วันนี้นะคะครูปูก็วาดให้ดูแบบ เป็นยังไงบ้างคะ พอจะ เป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนอยากลุกขึ้นมาวาดรูปกันหรือเปล่าคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ครูปูก็จะพยายามวาดให้ สวยงามนะคะ เพื่อให้ทุกคนนะคะ ได้เป็นแรงบันดาลใจนะคะ อยากวาดรูปทอมครูซกันบ้างนะคะ ตอนนี้ก็เข้าใจนะคะ ที่ว่าทำไมถึงครูปูถึงวาดทอมครูซได้ เพราะครูปู ดูรูปเขามานานมากเลยนะคะ คือเห็นภาพในนิตยสารบ่อยๆอะนะคะ ก็เลย ถ่ายทอดออกมาได้ใกล้เคียงนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อคิดนะคะสำหรับว่าสิ่งที่เรา ดูบ่อยๆเนี่ย มันก็จะทำให้เราประทับในจิตใต้สำนึกนะคะ อันนี้ก็ ลองไปฝึกกันดูนะคะ ลองไปวาด คือสไตล์ครูปูก็อาจจะแบบไม่ค่อยเนี้ยบ เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าครูปูใช้เวลาในการ วาดลงคลิปนะคะ ก็อาจจะเป็นสไตล์ที่ครูปูไม่ค่อยได้วาด บ่อยเท่าไหร่นะคะ สีไม้นะคะ วันนี้ทำตาม FC นะคะ ก็มาต่อกันคลิปที่2นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์จริงๆครูปูไม่อยาก ตรงนี้ไม่ใช่ผมเขานะคะ แต่มันเป็นแสงเงาสีดำนะคะ ถ้าวาดไปแล้วมันจะดูแบบ ไม่สวยนะคะ ลบออกดีกว่านะคะ ก็ วาดให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ เราใส่ผมได้นะคะ สีแดงลงไปนะคะ ผมเขานะคะ เขาจะออกสี อัลมอนด์นะคะ สีโค้กหรือว่าสีอัลมอนด์นะคะ เอาละค่ะ เป็นไงบ้างคะ พอจะเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้ใครหลายๆคนนะคะ อยากลุกขึ้นมาวาดรูปกันหรือยังคะ ครูปูก็จะมาเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจนะคะ วาดสีไม้ให้ชมกันบ้าง สีน้ำบ้างนะคะ แล้วก็มาสอนดีไซน์นะคะ เป็นสิ่งที่ครูปูรักนะคะ การวาดรูปเนี่ยค่ะ วาดจนลืมเวลาเลยนะคะ คืออยู่กับมันได้นานมากเลยนะคะ ในการวาดรูปเนี่ย นะคะ เรามีสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งนี้ได้นานมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วก็รักมากนะคะ ก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะคะ ใครที่แบบกำลังเหงาเหงาเศร้าๆอะไรหรือเปล่า <laughs> ก็ลองหารูปมาวาดดูนะคะ มาฝึกวาดรูปนะคะ เราก็จะได้มี สมาธิจดจ่อนะคะ อยู่กับสิ่งนี้นะคะ ทำให้เราลืมนะคะ ลืมความ เหงาความเศร้าอะไรไปได้เลยนะคะ เราก็ลอง มาวาดรูปกันดูนะคะ วันนี้นะคะครูปูก็วาดให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่า จะเป็นประโยชน์นะคะ แรงบันดาลใจนะคะ ในการที่ใครหลายๆคนอยากลุกขึ้นมาวาดรูปกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ โชคดีมีความสุข สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการนะคะ หวังว่าจะ เป็นประโยชน์นะคะในคลิปนี้นะคะ ก็เดี๋ยวครูปูก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ วาดไปนะคะ ก็เล่าประสบการณ์ไปด้วยนะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับใคร หลายๆคนก็ได้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ครูปูก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ ก็วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง สวัสดีค่ะ